พาทุกคนไปดูหนังสือราชการที่ออกโดยสำนักพุทธคือมติของมหาเถรสมาคมนะครับมีการส่งเวียนไปทั่วประเทศถึงเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะทั่วประเทศให้ดำเนินการระงับยับยั้ง เปิดเกมรุกต่อสู้จัดการกับลัทธิเชื่อมจิตลัทธินอกรีตลัทธิเถื่อนนี่นะครับเป็นคำสั่งฉบับเต็มเลยนะครับให้คณะสงฆ์ทั่วประเทศเนี่ยนะครับกำชับและดูแลห้ามให้มีลัทธิเชื่อมจิตอะไรประเภทนี้เกิดขึ้น โดยเด็ดขาดเราไปดูนะครับมันมีหลายประเด็นนะครับเอกสารฉบับนี้เนี่ยคือมติของมหาเถรสมาคมนะครับผู้ชมครับประเด็นแรกเลยเนี่ยครับเหมือนกับว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับมีภารกิจในการที่จะสนองงานคณะสงฆ์นะแล้วก็เผยแพร่หลักธรรมนะครับภารกิจคือจัดกิจกรรมเผยแพร่หลักธรรมอะไรต่างๆปรากฏว่ามันมีการเผยแพร่หลักธรรมที่เข้าข่ายที่จะบิดเบือนผิดเพี้ยนจากหลักพระพุทธศาสนานี่นะครับก็คือมีการมอบหมายให้มีการดำเนินการในส่วนนี้ ส่วนเรื่องของการเชื่อมจิตนะครับอันนี้ประเด็นที่2นะครับในเอกสารบอกว่าประเด็นการเชื่อมจิตเนี่ย ไม่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎกแต่อย่างใด การเชื่อมจิตเพื่อให้บุคคลเข้าถึงธรรมขัดกับธรรมคุณ6ประการซึ่งธรรมของพระพุทธองค์นั้นผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง คือผู้ใดปฏิบัติผู้ใดบรรลุผู้นั้นย่อมเห็นประจักษ์ด้วยตนเองไม่ต้องไปเชื่อตามคำของผู้อื่น ผู้ใดไม่ปฏิบัติเนี่ยก็ไม่บรรลุ ผู้อื่นจะบอกก็เห็นไม่ได้ นี่ประเด็นที่2ย้ำ เรื่องเชื่อมจิตไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกนี่มหาเถรสมาคมนะครับ ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่3บุคคลกล่าวอ้างว่าเป็นอนาคามีแล้วลงมาเกิดเป็นพญานาคก่อนแล้วมาเกิดเป็นมนุษยชาติตามหลักศาสนาเนี่ยผู้ที่บรรลุธรรมถึงขั้นอนาคามีจะไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ไม่กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้คืออัตภาพแห่งมนุษย์ตามหลักธรรมที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่17นี่บอกเล่มเลยนะครับผู้ชมครับในนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ร่ายยาวในเรื่องของหลักธรรมซึ่ง ไม่ใช่เรื่องเชื่อมจิตเลย ต่อมาประเด็นที่4นะครับมีบุคคลกล่าวอ้างว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าในชาติก่อนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะมาเกิด พระไตรปิฎกเล่มที่33นี่นะครับคุณผู้ชม ก็คือเขาบอกว่ามันไม่มีอ่ะ พูดตรงๆนะมันไม่มีเขาบอกว่าเนี่ยพระราหุลเนี่ยท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วย่อมไม่มาเกิดอีก เฮ้ยคุณผู้ชมมัน ผิดหมดเลย นะประเด็นที่ 5 ประเด็นต่อมา มีบุคคลกล่าวอ้างว่าพระพุทธเจ้าและเทพเกลียดดอกไม้สีเหลืองให้เอาดอกไม้สีเหลืองออกจากโต๊ะหมู่บูชา ไม่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎก และขัดกับพระพุทธจริยาบำเพ็ญบารมี10ประการโดยเฉพาะเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีและขัดแย้งกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ชัดเจนนะครับประเด็นที่ 6 ต่อมาครับกล่าวอ้างว่าได้แสงสีทองจากพระพุทธเจ้ามาเชื่อมจิตในหลักอภิญญา6ไม่มีการเชื่อมจิตและในหลักของศาสนาฝ่ายเถรวาทพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์เมื่อดับขันธ์ปรินิพพานแล้วจะไม่ปรากฏรูปนามอีกต่อไปดังความที่ว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ประเด็นที่ 7นะครับบอกว่าบุคคลกล่าวอ้างว่ารับบัญชาจากพระพุทธเจ้ามาเพื่อฟื้นฟูศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงมอบหมายให้ผู้ใดแต่ตรัสกับพระอานนท์ว่าธรรมและวินัยที่พระองค์แสดงแล้วบัญญัติแล้ว เมื่อพระองค์ล่วงไปจักเป็นพระศาสดาของท่านทั้งหลาย พระไตรปิฎกเล่มที่ 10ได้บอกไว้ ชัดเจนครับและก็สุดท้ายนะครับผู้ชมครับท้ายเอกสารเนี่ยนะครับมีการกำชับคณะและก็พระสังฆาธิการและสำนักงานพุทธทุกจังหวัดให้กวดขันตรวจตาอธิบายชี้แจงให้สาธารณชนเนี่ยเข้าใจถึงหลักธรรมและวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวอีกและให้ดำเนินการทันทีโดยไม่ต้องรอรับรายงานการประชุมลงนามโดยนายอินทพรจันเอี่ยมผอ.สำนักพุทธ นี่ชัดเจน คณะสงฆ์ทั่วประเทศต้องปฏิบัติตามอย่าให้มีลัทธินอกรีตอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมา อยู่ในศาสนาพุทธครับ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม ThaiNews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ